สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศพ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่เถียงนาบ่าวดาว บ่าวดาวหนองน้ำหนองเหนือพี่น้อง ป๊าดสวนผักเพิ่นงามอีหลี เอ้สวนผักเพิ่น มื้อนี้ก็มีเวียกมาพี่น้องเอ้ย ปะลงไปทางลุ่มพู้นแหละมีเวียกทางลุ่มพี่น้อง โอ้ทางพู้นก็สิเป็นพ่อน้องเหมย แล้วก็พ่อครูแผดเนาะ อยู่ทางลุ่มพู้น เวลาก็สิตามลงไป ตามลงไปเพิ่นอยู่ลุ่มพู้นแหละเนาะ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่ลุ่มเนาะ ยังท่าทีมงานอยู่พี่น้อง ยังบ่มีคนเลย อยู่นำกันสามคน ลุงมิ้นก็ยังบ่เห็น ลุงฮักก็ยังบ่เห็น แล้วก็เขาลุงทองไข่เนาะพ่อต้าก็ยังบ่เห็น แล้วก็บ่าวดาวก็ยังบ่ทันได้ลงมา ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แล้วพี่น้องนาบ่าวดาวบ้านนา มาปั่นซี้นเอาบุญพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นสิมีบุญเนาะ เฮ็ดแต่กลางเว็นเลย อากาศมันหนาวแรงกลางคืนบ่ไหว ลงมาเฮ็ดกลางเว็น กลางเว็นเลยพี่น้อง
เอ็ดตัวนี้แหละมันแทงสูง เอาม้วน
บรรยากาศโอ้ย
จอดคัก
ลมแรงพี่น้องเอ้ย
เลือดกันดงนอกเบิด
ลมลมลม
บ่ได้เลือดนี่คือ
พอ
โดนได้เข้าปาก
นี่ใส่ไพ่เด้อ
ใส่เกลือพะนะ
เปิดไพ่เด้อ
ล่างให้ใช้ไม้หน่อยมันแน่
ว่า
เอาไว้คุณคุณเงินก็แบบ
โอ้ยแห้งมาเลย
โอ้ยเมซอนเนี่ย
จับตัวไว้ขนาด
แสดงว่าเรามาติดตับ
ปะให้เข้ม
น้ำเราจะ
ไปล้างอันนี้ปะ
เราจะพาไปหัน
ไป
ซอยจูเฮ้ย
ทาดู
เฮ็ดค้าทำต้อนบ่บ่อนค้าหกชั้นไปตามวัด
ไปล้างอันนี้ก่อนเฮา เฮาผู้เฮ็ด ทางนี้ลุงเพิ่นปิ้งปิ้งมักกะดอมันบ่ลุง
โดยกี่บอกกรอแล้วว่า
เออ
เดี๋ยวขอยอยากซ่ายังบ่สุกจังวะ
แข็งขนาดได้นี่
แม่น
อ่าพี่น้องนี่ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่ของแซ่บพี่น้องไหม เออไข่หำงัวพี่น้อง
เออไข่ไข่งัวพี่น้อง
ตัวไข่งัว
ไข่ห้ำงัวพี่น้องเอ้ย
บนนี้
อาหารจานเด็ด
บนนี้บนนี้ไข่ตะไก่ตะเป็ดไอ้
แม่น
บุซุกบ่
ยังบ่สุก
คันบ่เรียรอเอาไปใช้ลุง
ว่าอยากท้าเดี๋ยวนี้
เอามาด้วยเข็บ ออกลุงลุง
ตรวจกันไป
โดย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนๆ เอออากาศหนาวๆ กินร้อนๆ คักขนาด มาพี่น้อง
เอาขางัวเราขอด้วย
หั่นนี่ก็ได้ สุกอยู่
มาแม่ตัวเจียว
บ่สุกบ่
พอดีแซ่บ
โอ้โห
พอดีแถวนั้นน่ะ
พอดีแซ่บอีกเลย เอาละแม่ปะมัน
ที่ไม่
ว้าย
เดือนจังปาบอยู่เนาะ
พอดีกึดๆเลยนะฮะ
น้อยผักกระดอก
พระเจ้าเห็นนี่ก็หากที่ปลูกออกปรับเลย
แม่อันพี่นางกับพี่จีน่ะสินะ
อยากเนี้ยก็เอาไปกี่เอา
ที่ไม่
มาเลย
ว่าอย่างไร
ชิมเนี่ย
แผนกแม่ครัวพี่น้องป้าเพิ่นแผนกแม่ครัว โอ้ย แผนกแม่ครัวพี่น้อง ชุกเลยบ่ป้า อืม สบายดีป่ะลุงไอพี่สบายดีป่ะลุง อ้าวสบายดีป่ะลุงก่อนตี
ไปดีป่าลูก
เด้อป้าป้าไปกินบัดนี้
ตะกี้นั้นยังมาเอาหรือว่ายังมาหลันปะเอาสิ
คักขนาดพี่น้อง เกลือเผือกคมๆ
อืม
อันนี้ก็คือ
กระเธอจะได้พูดหนึ่งคำถามร้อย
อืมมือเนาะ ผมปื้อเออผมปื้อว่ะผมมันร่ำพี่น้องเอ้ย
คักขนาดนั้นลุง
ฮุบปะเนี่ย
เท่าไหร่ เว้ยทางนั้นก็มีเด้อ อันอันนี้มันพวกเขากินนี่แหละ มีแล้วแบ่งไปเลยลุง ผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่จักโมงกว่าๆนี่นะ
สองโมงพอดี
สองโมงบ่
โดยตอนนี้จะโมงลุง
สี่โมงยังเลยไหม
เออสิฮอดสองชั่วโมงแล้ว
โย่
สิฮอดสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง
ลายลีพอ
ไรนี่สิพี่น้องเอ้ย
โดย
ลุง
ลายเด้อ
ลุงเมยนี่เพิ่น
นี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
กระทังน้อย กระต้าเพิ่นก็น้อย
ย่าบอกลุงรักเพิ่นว่าคันเต็มนี่มาโลดเฮา
พ่อเลยบอก
เออพอโลด
โอเค เอา
เอาใส่เบิ่งดู
เอาคนกระดูกให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
เอาใส่เบิ่งดูเอาใส่เบิ่งดู
สิ้นมันเหลือเขาเอาบัดนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จเนาะ
ได้ บอกกันว่า ไว้กันว่า มานี่ คำพูดชันนี่เอาไปโน่นทันที
ที่อัน ซื้อซีนให้กิน
เพิ่นทำปลาอีกได้เพิ่นรออีกได้มีของมันจับอีกแก้เสือใส่เพิ่น
เอาเลยลุง
โอ้ย
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันปั่นพี่น้องเอ้ยคันมันน้อยใหญ่ก็ว่าบ่ได้มันหลายคน
เอาสวัสดี
โดยโดย ว่าลุงเพิ่นอยากตื่นเต้นได้เพิ่นมาน ได้ทั้งสิ้นได้ทั้งเงินเนาะ
บ้านยางมันย้ายจังวะ
ชวนมาตั้งแต่ปุ๊บ
เออ
แต่บ่ายโมง
เออเพิ่นตื่นเต้นแฮง
มาโซะอย่ามาโซะเพิ่นว่า
เนี่ย
มาโซะ
บ่แม่นบักจอบลอตเตอรี่อะรถแม่นบ่
<laughs>
เฮ้ยเฮาก็ซุ่มใกล้ทิ่มมาแล้วบ่แม่นอันนี้กันนั่นแหละทิ่มหมดโทรศัพท์
บ่ายสามโมง
เพิ่นเว้ย
โยนเหลี่ยมเลย รถทีบกัน เตะหยัดเอาแล้วนะ
โทรศัพท์ก็ดึกทิ่มนะครับว่าเต็งข้าว
เมื่อ เมื่อเพิ่นไปซื้อใหม่เมื่อเพิ่นไปซื้อใหม่เพิ่นถูกเลขอยู่
โอ้โหว่าจนขาดก็
เออ <laughs> เพิ่นถูกเลขอยู่
นั่นก็บาปกับมันเนาะสัตว์ปืน คนหนาเห็นเด้อคนเฮาตาย
เออ
คนมันดีใจพอใจพอกะอะไร
อืม ทำตัวไปถึงแล้วเนาะ
ไปหาเฮ็ดทั่วเนาะเฮ็ดไปทั่ว
เตะจะถูกไก่แตกโอ้โห
ไผ
ไปไป
ไผเดี๋ยวนี้
จอมานั่ง
เออ
เมนูดิ
ว่าแล้วพอบ่ถูกบ่
ไม่ได้ไปตรวจหรอ
เมนูแกล้งมัน
<laughs>
วะ
กัดนอนไข่สัตว์
สอนกันคนละไม้ละมือ
เป็นขายเบียร์ลังเท่าไหร่
จังว่า สาม
เห็นบ่จองดอกแต่ติดตามเพื่อเราแล้ว
แปด แปดร้อยบ่หรือพันหนึ่งบ่ฮู้คือกัน
ถามเพื่อเจ้าเพื่อมาเยี่ยมตะ
หอดพันดอกว่า
ประมาณแปดร้อยเนาะ
แกนได้ หนาวๆนี่
อากาศก็อากาศหนาว
พวกกระแปกบ่มักอีกสิฮอด
ปวดหนาวเนาะ
โดย
หนาวเจาะจั่นเข้ามาเลย
แม่น
ขนาดเลย แม่ว่าคันกินกับคันมันบ่ คือคืนแล้วมันบ่ม่วนแล้วนะเนาะ
กินแล้วมันต้องได้ต้องแงกแล้ว
เอาหน้าตู้โลดเนาะแม่นหัวใจตึ๊ก
แม่น คนมาหลายปีเลยนะ
เลยจะไปพอดปีนี้บ่
กินเงียบๆโอ้ยบ่ได้
มันหลุดเฮเพิ่นว่า
เออเข้าไปรถแล้วรถแห่
บอกสองซ่าก็ไปจากสองป้องเนี่ยเติร์ดเนี่ย
<laughs>
สว่าวเล่นล้มเลยนะ
เขาว่าชาวบ้านว่าสิตกใจใช่บ่คือบ่เคยเห็นลามมาฟ้อนบ่
ป้าว่าแม่น้องเมียโลด
ที่หกปี
เออ โดยเนาะมันสิเป็นหยังเนาะ ในบ้านเฮา
บ้านเฮา
ทำไปเลย
ตามลูกใครมาวันนะ
ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยฉีดพูนละพัน
อ่า บ่กล้าก็คือบอกต้องเต้าที่ดังนั้นแม่มันหักกล้าเองดอก
เนาะ
เดี๋ยวดนตรีตามตึกๆ
ยัง ไปไปแล้วเนาะ
เซิร์นนั่นแหละ ช่วงเช้าเบากินกูมึงแหละ
เพลงจบไว้ก็ให้แล้ว
แต่ว่ามันเมาเกิน คันแล้วเพลงเจ้าไว้บ่เคยพอดเพลงเจ้าไว้จะไปให้เราแห่เขาก็ให้เด้อเจ้าไว้นะเพลงนะบ่ได้ เบิดได้เลย
เบิดยังเบิด พ่อใหญ่ยังมาเล่าให้ฟังปีนะกินกำลังได้ที่ กำลังม่วนเชิญเข้าไปเพราะว่าฮอบสุดท้ายวงดนตรีปิดให้ว่าซั่น
เรากำลัง
เหลือใจ
กำลังกลับไปว่าปิดบ่
ย่าหมู่ม่วนมันบ่ได้ม่วนแล้วว่ะหาแต่มันบ่ถึงที่
เออ บัดเราถึงบัดหมู่พัทยาอะไร
ย่างมาโลดลุง
เราเพื่อเราถึงแล้วหมู่ปิดโอ้เนาะลุกเลยเรา
ยังมันก็ยังกองไอ้เล่อยู่โอ้ เพียมัน
ไหนข่อยเห็นในไสข่อยไล่ย่ำมันปบ ไปเจอคุ้งกันแท้ๆปบมัน
บ่ไหวบ่
ให้มันดังขวด
ตีนมัน ก็แท้มันแท้
มาเลื่อนลงดินบ่ได้ท้องได้ ว่าแต่สิได้ตกมาแล้ว
มันคือกินได้ไหม
ได้กินไว้ยัง
ย่านย่านตกมา
ญาติยังญาติบ่ได้กิน
โอ้บ่ย่านพอได้คำมามันจะมี
ญาติบ่ได้กิน
ย่าน เนี่ยบ่ทัน เอาโซลาร์เซลล์มาอ่ะเอาเอาโซลาร์เซลล์มาเนาะเพราะอันอันมันเปิดได้อยู่นี่
กันไว้บ่ลุง กันไว้เนาะ
อันนั้นมาตั้งมาตั้งมาตั้งกล้องไว้เลย
ตั้งกล้องไว้บ่บ่ล่ะ ครบแล้ว
โอ้ยเอารถมาจะเอากันยัง เออ เอาแต่ซีนครับมันพูดเนี่ยพ่อจบ
เนาะชมนี่เธอมาปั๊บโอ้ย
พอได้ไม่ใคร
ปาดหัวไขมันนี่ลูก
ไปแล้วแล้วแล้ว
เอานี่เด้อ พูดนี่ปัน
ว่าใส่กัน
มีเวลาปันนะชบปากมันเนี่ย
อ้าว
เอามาปั้นให้เข้ม สลับกันให้เข้มตัวผู้ตีนมันมีคนน่ะตอน
ฮะ
สลับผู้บ่มีนำ
ตัวใด
สี่
เออเบิ่งเอาตัวใดบ่มีแล้วก็เอาใส่ ให้มันครบก็พอ
โอ้ ครบแล้ว
เออเออกันนั้นแล้วก็ย้านว่ามันทับกันหมดน่ะนะ
ได้เลยได้เลย สองอัน
ตอนนั้นก็จักว่ามีคนคือกันบ่จักตัวลุ่มน่ะ โป้งห่างๆกันนะความมันไปก่อนกันหมดเลย
อย่า โอ้ยไปเห็นนะหรอกเอาเห็น เนี่ยมันลงไงได้วันนี้นะ ไอ้ตัวนี้เนาะ
ไปโลดไปกับใส่โลด
เออนั่นแหละ บ่ลงดอก
ได้บ่อะไร
มีแต่กระดูก
โอ้ยบ่คือเส
<laughs>
มีหม่องลง
คือว่าพอดีบ่ลุง
หัวงัวบ่ได้อันนั้นน้ำมันลายดอก
เออพัดเด็ดๆอยู่หั่นแล้วสิได้เว้นบ่ได้ถาเด้อเนี่ย
ก็ท่าปฏิ
เอกเต็กแล้วเมื่อบ่จักงัวจักควายคันควายบ่มาก็ได้ไปหาควายอีก เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเล่นดอกเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็บ่ได้กินดอกอันนี้นะสิไปเฮ็ดไอติม <laughs> ค่าไอติมอยู่ ไอติมสองถัง <laughs> กินมาแต่พี่มันอิ่มวะ
ขับรถทางมาทาง
<laughs> ก้อย
จบใจใส่รถ
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วแว่ก้อยแจวเนาะ ข้าวกะห่อเอาโลด
เมื่อหอดมันยังข้าปาก
ว่าสิมาโยนเดินอยู่
โอ้ยใส่ถุงแล้วก็ถอกแก้วใส่คู่ชีนโลด
เออลาบเลย
กินอะไรก็ยาว
เออมันก็เคี่ยวตอนไฟตอนมันโลดบาด
<laughs> นัวๆเลยเนาะลุง อืม นัวแล้วก็เฮ็ดนั่นน่ะเลย
ช้อนแล้วเนาะถุงยางอยู่
มีใช้น้ำนะ
โอ้ยไกลเติบเด้ ย่างลงไปประมาณสองนาที
ไป
<laughs> ญาติแล้วขึ้นล่างอยู่เฮือน
รถแดงนาไปกำข้อแลนลังอุ้มลงได้
เออ ลงแค่
มีเครือลงมั้ยจ๊ะ
ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า
เงินยังหาร้อย
ยังอีกสบายดี